อันนี้ไว้ก่อนอันนี้ไว้ก่อน
เฮ้ย เฮ้ยสามีฉันอะ ใครไม่ใช่สามีเพื่อน เพื่อน สวัสดีครับวันนี้เรามากินหมูกระทะที่สหายหมูกระทะฉันได้กินหมูกระทะสักทีเพราะว่าสามีบอกว่าจะพามากินตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วก็บ่นว่าเออแต่มันอ้วนเดี๋ยวมันนู่นนี่นั่นก็เพิ่งมีโอกาสได้มากินวันนี้ที่สหายหมูกระทะเรามาดูกันว่ามีอะไรกินบ้างไป สามีฉันอะ ใครไม่ใช่สามีเพื่อน เพื่อน
ชอบอ่ะ
เพื่อนสนิทวันนี้เพื่อนสนิทพามากินที่สหายหมูกระทะแล้วเพื่อนสนิทก็ถ่ายคลิปไปก่อนแล้วแล้วเนี่ยเหลืออันเนี้ยไว้ให้ถ่ายคืออะไร
ซาก ซาก
ซากไส้อ่อน
ไส้อ่อนหมู
เออมันคือไส้อ่อนหมูอันนี้ก็คือชุดเล็ก อันนี้คือสามีเอ้ยไม่ใช่เพื่อน <laughs> เขาเรียกอะไรเพื่อนสนิท
อันนี้ไว้ก่อนอันนี้ไว้ก่อน
เออเนี่ยนี่ชุดสองเก้าเก้าทุกคนได้เยอะมาก
เอออันนี้เนี่ยชุดนี้สำคัญสุด
อันนี้คืออะไร
เออ
เฮ้ย
จี
เฮ้ย
จีนะลิ้นจีโธ
ลิ้นจี อ่าช่นแก้วค่ะทุกคน
เฮ้ย เอ้ย sexy lady
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
แน่นอน
เยี่ยมเขาเรียกอะไรคล่องคลอ แต่ต้องดื่มน้ำตามนะทุกคนเพราะว่ามันสดเกินไป อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรอะเต้ย
จี
จีอันนี้กินไม่เป็นแต่เออเพื่อนสนิทชอบ
อ่าเขาเรียกว่าเสี่ยงจี เสี่ยงจีค่ะ
เครื่องจีค่ะเพื่อนสนิทชอบ
เอาใส่ไปเลยมันสุกยาก
ไม่ไม่ไม่อันนี้มันคือสามชั้นนะจ๊ะ สามชั้นที่ข้าวฟ่างชอบกินมากๆถึงว่าทำไมหน้าถึงบานได้ขนาดนี้ใช่ไหมทุกคนแต่ก็คือชอบนานๆกินทีทุกคนดูน้ำจิ้มเขา หอมมีงา น้ำจิ้มเขาจะเป็นแบบไง เหมือนซีฟู้ดเนาะจะเหมือนซีฟู้ดก็เหมือนมันไม่เหมือนน้ำจิ้มหมูกระทะทั่วไป น้ำจิ้มที่เนี่ยเขาจะแบบ ออกเผ็ดๆหน่อย ไม่หวานแต่มันจะเหมือนแบบคล้ายๆแบบน้ำจิ้มหมูกระทะที่ผสมด้วยซีฟู้ด ร้านนี้มีสาหร่ายวากาเมะนะจ๊ะสั่งได้ เอ๊ทุกคนสามชั้นนี่เขามีเบคอนด้วยนี่จ้าเบคอนเอ๊ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อืม เราจะกินกันแบบเงียบๆนะทุกคน เริ่ม อันนี้ไส้หมู อืม อืม อืมไส้หมูอร่อยจริงด้วย ไส้หมูไม่ขม อร่อยไส้หมูอร่อย อร่อยจริงทุกคน
อร่อยกว่าที่อยู่ในสเปาอีก
คนละไส้ มันหยดติ่งติ่ง อร่อยอะทุกคน มันไม่เหมือนใครน้ำจิ้มอะมันไม่เหมือนร้านหมูกระทะทั่วไป มันแบบออกแนวแซ่บๆซีฟู้ดนิดนึงน้ำจิ้มหมูกระทะที่แบบออกซีฟู้ดอะ อร่อยนี่ไส้หมูย่างอันนี้ไส้หมูย่าง โอ้ ร้อน อืม สามชั้นอีกแล้วจ้ะ อืม น้ำจิ้มแซ่บถ้าคนชอบแบบรสแซ่บๆอ่ะที่เนี่ยแซ่บ น้ำจิ้มแบบหมูกระทะที่เป็นซีฟู้ด ผสมอันนี้ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่าแต่เนี้ยคือฟังความคิดฟังนะ ร้านเนี้ยบรรยากาศดีอยู่ติดถนนชื่อร้านสหายหมูกระทะนะจ๊ะพร้อมบริการต้อนรับแบบคือกว้างขวางมากๆเขาเปิดยันเที่ยงคืนใช่ไหมเธอ เขาเปิดยันเที่ยงคืนถ้าใครสมมติว่าไม่อยากกินหมูกระทะเขามีอาหารแบบว่ากับข้าวไม่ใช่กับแกล้มนะจ๊ะกับข้าวหรือจะเป็นกับแกล้มก็ได้ ก็มาลองกินกันนะสหายหมูกระทะที่ลพบุรีจ้า วันนี้บ๊ายบาย